ภารกิจของคุณ เป็นการไกด์ไลน์นะ ไม่อาจจะแบบตัดสินชีวิตทุกคนได้มันเป็นการไกด์ไลน์ภารกิจของคุณคือสิ่งใด แม่หมอขออนุญาตไม่ใช่ทั้ง lifetime นี้ ไม่ใช่แบบ ทั้งชีวิตนี้แต่ว่าเป็นช่วงเนี้ยค่ะ ภายใน สามถึงหก เดือนหรือภายในปีนี้ภารกิจหรือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสมันคืออะไร ขออนุญาตเช็คพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อน อือฮึ พลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้เป็นคนที่ มีความสุขกับการให้และและได้รับ คุณอาจจะเป็นคนที่เห็นทุกอย่างเลยว่าที่คุณเกิดมา คุณได้รับโอกาสอะไรอ่าจากคุณพ่อคุณแม่ จากทรัพยากร จากต้นไม้ใบหญ้า จากธรรมชาติ ไพ่หกเหรียญมันขึ้นนะคะ ไพ่หกเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของรักที่ไม่มีเงื่อนไข หรือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน หรือเป็นคนที่มีพื้นดวงคือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ ช่วยเหลือคนอื่นไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจะได้รับการตอบแทนมาจากทางอื่น ตอนนี้น้องแมวแม่หมอกวนมากนะนอนนอนลงไปลูก แล้วก็คุณดูพลังงานดิ แล้วมันเหมือนกับไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่ไม่มีมากเท่าไหร่อ่ะ คุณเรียนรู้ที่จะให้ ให้อภัย ให้เมตตา ให้ความปรารถนาดี แล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ดี เหมือนกำลังสมดุลนะคะ รู้จักรับ รู้จักให้ แล้วคุณเชื่อ ว่า ในโลกใบนี้มันมีพลังงานของรักที่ไม่มีเงื่อนไขเกิดขึ้น ไม่ว่าทำสิ่งใดออกไปอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้หวังผลอะไร คุณมักจะได้รับตอบแทนกลับมาตั้งแต่ตอนที่คุณให้ คือความสุขและความสบายใจ อืม เพราะฉะนั้นพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ความเสมอภาค ความเท่าเทียม ความรู้สึกที่คุณมีให้ ที่คุณแบบแบ่งปันให้ใครไป คุณจะได้รับตอบแทนกลับมา แม้แต่คุณไม่ได้คาดหวังก็ตาม หรือแม้แต่ช่วงนี้คุณไปบริจาคทานไปทำบุญ หรือทำหน้าที่อะไรที่คุณให้อยู่ทุกวันนี้ให้ความรู้ให้กำลังใจ ให้อภัย หรือแม้แต่ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น แล้วโฟกัสตัวเองอยู่ มันก็เป็นการให้อย่างหนึ่ง เพราะคุณตระหนักรู้ค่ะว่าชีวิตคุณไม่ได้มาแบบเกิดมาแล้วฉันสามารถแข็งแกร่งได้ด้วยลำพัง คุณได้รับปัจจัยที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นที่ช่วยคุณมา เป็นพลังงานที่น่ารักมากนะคะ แล้วหกเหรียญแม่หมอพูดเลยว่าเป็นคนที่ อยู่ในสภาวะรักไร้เงื่อนไข คือไม่ได้มีเงื่อนไขในความรัก แต่มีมาตรฐานในเรื่องของความรัก อืม เดี๋ยวมาดูนะ สามถึงหก เดือนนี้นะคะ คุณควรโฟกัสอะไร หรือภารกิจหลักๆของคุณช่วงนี้คืออะไรนะคะ ใบที่หนึ่งมาแล้วจ้ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ แปดถ้วย ภารกิจหลัก และใบที่สามค่ะ พูดภารกิจหลักคือทำงานกับตัวเองจ้ะ ภารกิจคุณช่วงนี้คือ work กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ของเงิน ของชีวิต ซึ่งหยุดการที่จะต้องคาดหวังเพื่อให้ใครยอมรับ ไพ่เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทำธุรกิจทำกิจการ เป็นไพ่เริ่มต้นที่เริ่มจะมีสมาธิโฟกัสมากๆว่าจะต้องทำเงินทำทอง หรือว่าจะต้องดูแลชีวิตตัวเองแบบไหน คุณเริ่มเห็นคุณค่าตระหนักในตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่สังคมพยายามบอกว่ามัน perfect มันสมบูรณ์ หรือแม้แต่คุณเคยเชื่อว่ามันต้องเป็นแบบนั้นชีวิตอะมันต้อง perfect ต้องสมบูรณ์ คุณกำลังโฟกัสเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณก็กำลังจะได้ทำงานที่เป็นงานของคุณจริงๆนะคะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นงานประจำที่เราต้องทำงานส่วนตัวหรือ work กับตัวเองก็คืองานเกี่ยวกับการสมดุลพลังงาน การสร้างภูมิคุ้มกัน การสร้างความเชื่อมั่น การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต หรือการสร้างรากฐานให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นไพ่ชัดมากเลยว่าภายใน สามถึงหก เดือนนี้สิ่งที่เป็น จุดหมายหลักของคุณก็คือการทำให้ตัวเองมีความเจริญเติบโตและมั่นคงขึ้น และแม่หมอพูดเลยว่า แม่หมอเคยพูดนะคะว่าสองใบนี้ขึ้นมาทีไรมันเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาว มันแปลว่าทุกการตัดสินใจหรือการทำลงไปของคุณน่ะมันอาจจะไม่ได้มีใครเห็นและใครเข้าใจ แต่เป็นตัวคุณเองที่คุณจะตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันมีคุณค่านะ แม้มันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันมีคุณค่า เช่นบางคนน่ะบอกว่าการที่ไม่ฆ่าสัตว์ การที่เมตตา การไม่ทำผิดศีลมีคุณค่าไหมมีคุณค่ามากมาย แต่บางคนอาจจะแค่แบบอ่ะฉันบริจาคทาน ฉันให้อภัยคนบางคน ฉันเริ่มหันกลับมาดูแลสุขภาพ นี่ก็มีคุณค่าเหมือนกัน แม้แต่เป็นเพียงแม่แม่แม่หมอขอไม่พูดว่าสิ่งเล็กน้อย แม้แต่เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณเบียดเบียนตัวเองน้อยลง เบียดเบียนคนอื่นน้อยลง มันมีคุณค่าทั้งนั้นเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยและมองไม่เห็นด้วย เพราะว่าคุณกำลังจะปล่อยวาง ความ perfect ความสมบูรณ์ที่ต้องพยายามประคับประคอง แต่คุณหันมาโฟกัสถูกจุดมากๆเลย เจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะ หมายความว่าถ้าคุณมีงานอะไรแม่หมอคิดว่าคุณจะมี การจัดระเบียบแบบแผนงานที่ดีอะค่ะ จนสำเร็จ แล้วงานอะถ้ามันท้าทายหรือมันหนักอะคุณเอาอยู่ อืม คุณเอาอยู่เพราะว่าคุณมีความมุ่งมั่นพยายามมากๆนะคะ แล้วไพ่เจ็ดไม้เท้าดูดิ ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆ แต่คุณดูพื้นมันสวยมาก แปลว่าอะไรคะ แม้ใครจะไม่เข้าใจ แม้ใครจะไม่รับรู้ แต่คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คือความสุข มันเป็นความสุขของคุณเองที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้นยิ่งสูงยิ่งหนาว แปลว่าอะไรคะ รอบนี้อาจจะยิ่งสูงยิ่งมีความสุข คำว่าสูงเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบแต่หมายความว่ายิ่งบางครั้งที่คุณทำอะไรด้วยตัวเองตามลำพัง แม้จะโดดเดี่ยวแต่มีความสุข แม้จะโดดเดี่ยว แม้จะไม่เหมือนใครเขา ไม่จำเป็นต้องนำผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเขา แต่คุณจะรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ บางคนกำลังศึกษาข้อมูล กำลังวิจัยตัวเอง กำลังพยายามสร้างธุรกิจการค้าการงาน กำลังพยายามเรียน กำลังพยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเป็นคนที่มีวุฒิภาวะอารมณ์ที่ดีในการมีความรัก ซึ่งแม่หมอคิดว่ามันสำคัญมากๆ มันคือภูมิคุ้มกันจากข้างในใจของคุณนะคะ บางคนอาจจะกำลังบิ้วสุขภาพอะค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้าง ให้ร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสช่วงนี้หรือเป็น purpose ของคุณนะคะ แม่หมอขออนุญาต spoil หน่อยได้ไหมว่ามันจะสำเร็จไหมแต่จริงๆถ้าเจ็ดไม้เท้ามาแม่หมอวางใจว่ามันจะสำเร็จ แต่เพียงแค่อาจจะเหงาบ้างโดดเดี่ยวบ้าง แต่คุณเห็นใช่ไหมว่ามีแบบเศร้าๆเหงาๆอยู่บ้าง แต่คุณมีเส้นทางของคุณมันแปลว่าอะไรคะ ตอนเดินทางมันอาจจะเหงาค่ะ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะดีก็ได้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะ ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจมันสำเร็จหรือเปล่า หรือมันไปในทิศทางไหน มันเป็นการไกด์ไลน์นะคะ ถ้าคุณทำสิ่งดีๆแล้วอย่าหยุดทำนะทำต่อไป สวยงามมาก อะไรที่มันดูยากที่สุดอะค่ะ คุณจะทำมันสำเร็จ คุณเอาอยู่ทุกเรื่องเลย แม่หมอพูดเลย ไพ่ Strength ขึ้นนี่แปลว่า ณ วันที่ตรงถึงตรงนั้นนะคุณจะรู้สึกมันไม่มีสิ่งใดที่จะมาก้ำกายแล้วทำให้คุณ หดหู่ท้อแท้ คุณจะมีความแข็งแกร่งในจิตใจมากๆ คุณจะแบบมีจิตวิทยาที่สูงที่จะเรียนรู้เติบโต ยืนด้วยแบบ ความภาคภูมิใจของตัวเอง แล้วแม่หมอพูดว่าหลายๆคนอาจจะมาศิโรราบให้คุณ คือยอมจำนนกับความแกร่งในใจของคุณ ยอมจำนนกับศักยภาพในตัวคุณ คุณมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก คุณจะไปอยู่ในจุดที่อาจจะต้องแก้ปัญหาให้กับผู้คนหรือผ่านปัญหาที่มันละเอียดลึกซึ้งมากๆอะแต่คุณจะรู้สึกเลยว่าเราทุกคนเจอปัญหาเหมือนกัน แต่คุณมองมันข้ามช็อตไปอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นผลลัพธ์แม่หมอคิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คุณจะเกิดความภาคภูมิใจ และเกิดตัวตนใหม่ๆในตัวเองที่รู้สึกภูมิใจมากๆที่ฉันแบบฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน ฉันเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจ ฉันเป็นคนที่เก่งสตรองแกร่งนะคะ แล้วคุณดูดิ พี่เสือเขาเข้ามาเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ มันแปลว่า ถึงแม้จะยากลำบากเพียงใดสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่ สุดท้ายอ่ะคุณจะได้ครอบครองสิ่งนั้นด้วยความภูมิใจ แล้วคุณไม่ได้ใช้ความรุนแรง การเบียดเบียนหรือความแบบทะเยอทะยานแบบผิดๆ คุณไปถูกทางมากๆค่ะ แล้ววันที่ได้ผลลัพธ์คุณจะรู้สึกว่าคุณเอาอยู่ทุกเรื่องราว แล้วเกิดความภาคภูมิใจและเป็นที่ยอมรับ